มุมมองตลาดหุ้น วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดูเซตก่อนเนาะ แนวต้านที่คุยไว้ ก็ยังเป็น หนึ่งหกศูนย์หก อยู่ครับ แนวรับ หนึ่งห้าสองเก้า ครับ แนวรับ ขึ้นไปก็ หนึ่งห้าห้าสอง ครับ และอีกแนวต้านหนึ่งที่เราคุยไว้นะครับ จากคลิปก่อนๆเนาะ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ครับ อ่ะ ขยายกราฟดูหน่อยครับ เซตวันนี้ตลาดวันนี้ครับ ปิด หนึ่งห้าห้าเก้า ครับ กลับมายืนแนวรับ หนึ่งห้าห้าสอง ได้นะครับ โลของวันนี้ตลาด หนึ่งห้าห้าสาม ครับ ก็ไม่หลุด หนึ่งห้าห้าสอง นะครับ แล้วก็ยืน หนึ่งห้าห้าเก้า ได้ แต่ก็ยังปิดแดงนะ ยังปิดแดงอยู่ แต่ก็เริ่มมองเป็น rebound นิดๆครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานอะหลุด หนึ่งห้าห้าสอง นะครับ ก็มองวันนี้เป็น rebound นิดๆครับ ทำไมถึงยังมองเป็น rebound ถูกไหม ที่ยังไม่มองเป็นขึ้น เพราะว่าแนวต้านที่คุยไว้ครับ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ยังไม่สามารถทะลุหรือว่าขึ้นไปแตะเขาได้นะครับ แล้วก็ยังปิดแดงอยู่ ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นมุมมอง ของการ sideway ออกข้าง ระหว่าง หนึ่งห้าเจ็ดห้า และ หนึ่งห้าห้าสอง นะครับ sideway มาสามแท่งนะครับ ไปดูเซ็ตห้าสิบครับ แนวต้านที่เคยคุยไว้ครับ เก้าเก้าสอง นะครับ และ เก้าแปดสาม นะครับ แนวรับที่เคยคุยไว้เนาะ เก้าสามเจ็ด และ เก้าสี่เจ็ด ครับ และอีกแนวต้านหนึ่งนะครับ ที่ใกล้ที่สุดกับราคาดัชนีปัจจุบันนะครับ เก้าหกหนึ่ง ครับ ขยายกราฟก่อนนะครับ วันนี้เซ็ตห้าสิบปิด เก้าสี่สาม ครับ ยังไม่สามารถขึ้นไปเหนือ เก้าสี่เจ็ด ได้นะครับ เพราะตอนเนี้ย เมื่อวานเรามอง เก้าสี่เจ็ด เป็นแนวต้านแล้วถูกไหมนะครับ เราเปลี่ยนเป็นแนวต้านแล้วนะ เพราะว่าแท่งเทียนปัจจุบันหลุด เก้าสี่เจ็ด ลงมา แล้วตอนนี้ วันนี้ปิด เก้าสี่สาม แต่ก็ยังดีครับ เมื่อวานเนี่ยได้หลุด เก้าสามเจ็ด วันนี้ไม่หลุดครับ วันนี้โลอยู่ เก้าสามแปด ก็เฉียดอยู่นะนะครับ แล้วก็ปิด เก้าสี่สาม เนาะ แล้วก็ ไส้แท่งเทียนของวันนี้ขึ้นไปทาบ เก้าสี่เจ็ด ได้ครับ ก็มองเป็น rebound ออกข้างนะครับ ระหว่าง เก้าสามเจ็ด และ เก้าสี่เจ็ด ครับ สิบ จุดนะ สิบ จุด เซ็ตห้าสิบ ก็สรุปประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปดูฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์นะครับ แนวต้านที่คุยกันไว้ก็ เก้าแปดสาม เก้าเจ็ดสี่ แนวรับก็ เก้าสามสี่ นะครับ เก้าสี่สาม เก้าห้าหก เก้าสี่สาม เมื่อวานเราคุยเราเปลี่ยนเขาเป็นแนวต้านแล้วนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนอยู่ใต้ เก้าสี่สาม นะครับ ขยายหน่อย วันนี้เซ็ตห้าสิบ ปิด เก้าสามแปด ก็ปิดแดงนะครับ อยู่ระหว่าง เก้าสามสี่ และ เก้าสี่สาม แต่ก็ขึ้นไปแตะ ทำไฮสูงสุดอยู่ เก้าสี่ห้า โลอยู่ เก้าสามหก อย่างน้อยๆเขาก็ไม่หลุด เก้าสามสี่ นะครับ ไม่หลุด เก้าสามสี่ เนาะ ก็จึงมองเป็นการออกข้างไปครับ ถามว่าฝั่ง long กับฝั่ง short ใครชนะเหรอ ผมว่าวันนี้ตลาดวิ่งแคบครับ แต่ก็ยังมองปิดแดงก็ยังมองเป็นฝั่ง short ชนะอยู่ครับ ปรบมือ เล่นทุกวัน วันนี้ผมว่ากำไรต่อจุดมันน้อยครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ High เก้าสี่ห้า Low เก้าสามแปด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า มันแปดจุดเองครับ เหมือนว่าวันนี้ตลาดวิ่งออกข้างมากกว่านะครับ ออกข้างระหว่าง เก้าสามสี่ กับ เก้าสี่สาม กำไรกันก็ไม่น่าจะเกิน ห้า จุดกันครับ มองดูนะ หรือว่าวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครเทรด ไม่ค่อยมีใครเทรดนะครับ เพราะว่าแบบตลาดมันแคบเกินไปนะครับ มองดูนะ แต่คนที่จะ short ที่คุยกันไว้ครับ คนที่จะรอ short เก้าสามสี่ ก็คงไม่ได้ short ครับ เพราะว่าไม่ได้หลุดลงไปแล้วนะ วันนี้ก็เด้งขึ้นมาครับ เด้งขึ้นมานะ เผลอๆจะเตรียมจะเตรียม long กันมากกว่าเมื่อแท่งเทียนผ่าน เก้าสี่สาม สักผ่าน peak ๆหน่อยสัก สิบ จุดเนี่ย อ่า มันก็น่า long ครับ long ระหว่าง เก้าสี่สาม ไป เก้าห้าหก ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ เก้าสี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หก ก็สิบกว่าจุดนะ สิบสี่ จุดอยู่นะ มองดูนะ ถ้าเกิดเราจะมองเป้าหมายเล่น เล่น long จาก เก้าสี่สาม ถึง เก้าห้าหก นะครับ ก็ต้องดูตลาดวันต่อไปนะครับ แต่การ stop loss ก็น่าจะเป็น เก้าสี่ศูนย์ นะครับ เก้าสี่ศูนย์ ประมาณนี้นะครับ สรุปภาพรวมเซตครับ วันนี้ปิด หนึ่งห้าห้ ห้าเก้า ก็ยังเป็น uptrend อยู่ครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เพราะยังไม่หลุดเส้นม่วงสองร้อยวัน หนึ่งสี่ห้าแปด นะครับ ภาพรวมของเซ็ตห้าสิบ ปิด เก้าสี่สาม ครับ ยังไม่หลุดเส้นสองร้อยวัน เก้าสองหนึ่ง ก็ยังมองเป็น uptrend ขาขึ้นอยู่ครับ สรุปฟิวเจอร์ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับ ปิด เก้าสามแปด ครับ เส้นสองร้อยวันอยู่ เก้าศูนย์สอง เนาะ ก็ยังเป็น uptrend ขาขึ้นอยู่ครับ ตลาดยังมุมมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ วันนี้ก็ rebound มาได้ rebound มาได้นิดนึงนะครับ แล้วก็มีเทขายกันบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วหุ้นใหญ่เนี่ยจะเป็นจะยังนิ่งๆ เท่าที่ผมมองหุ้นใหญ่ยังนิ่งๆ แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นหุ้นเล็กๆกลางๆวิ่งกันเยอะนะครับ วิ่งกันเยอะ หุ้นเล็กๆก็ ตั้งแต่สตางค์ถึงห้าบาทนะ หุ้นกลางๆก็แบบสิบบาทขึ้นไป สิบบาทขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วิ่งกันได้ดีนะครับ บางตัวเนาะ แล้วก็บางตัวก็จากที่แนวต้านสำคัญแล้วก็จะลงกันแรงก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหุ้นใหญ่กลับมาเทรดกันแบบรุนแรงตลาดก็จะเริ่มผลักราคาขึ้นนะครับ มองดูนะครับ ก็มีหุ้นอีกหลายตัวนะครับ ที่ผมทำแผนไว้ที่ยังเข้าแผนสะสมต้นเทรนได้นะครับ ก็เข้าไปเลือกดูกันในช่องนะครับ แล้วก็ สมาชิกจาก เอฟ ซี ช่อง YouTube หรือว่า ท่านอื่นๆที่เพิ่งมาเจอช่องอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ก็เข้ามาคอมเมนต์สอบถามกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครต้องการให้ทำแผนคลิปวิดีโอ หรือว่าคลิปวิดีโอมันช้าไปกว่าจะรอผมทำคลิปเสร็จ ตัดต่อเสร็จนะครับ แล้วก็อัปโหลดลง YouTube นะครับ ก็อยากถามแบบรวดเร็วทันใจก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำคลิปนี้ให้ สัญญาว่าจะทำให้ทุกวันนะครับ ถ้าเกิดว่าว่างจากหลังห้าโมงเย็นจริงๆก็จะรีบทำให้เลยนะครับ เลิกงานก็จะรีบทำให้เลยนะครับ แล้วก็เผื่อสมาชิกหรือ เอฟ ซี ในช่อง YouTube จะเข้ามาถามแนวรับแนวต้านหุ้น เทรนหุ้น หรือคำถามหุ้น อะไรก็ได้ที่ผมมีความรู้จะแบ่งปันได้ ผมก็จะรีบตอบ ในคอมเมนต์นะครับ ก็ให้รวบรวมให้มาถามในนี้กันเอา ผมจะได้เข้ามาดูได้บ่อยๆว่าเออ สมาชิกเขาต้องการข้อมูลแบบไหน แบบว่าข้อมูลเชิงลึกหรือเปล่า หรือว่าข้อมูลเชิงเทรดว่าเอ้ยราคานี้มันสูงไปไหม มันแนวต้านหรือยัง มันแนวต้านสำคัญหรือเปล่า ราคานี้มันแนวรับ มันแนวรับหรือยัง มันแนวรับที่น่ากลัวหรือเปล่า ถูกไหม แล้วก็หุ้นตัวเนี้ยมันเป็นต้นเทรนหรือยัง หรือมันปลายเทรนแล้ว หรือมันปลายดอยแล้วอะไรแบบนี้ ผมสามารถ แจ้งท่านได้แล้วผมก็สามารถเตือนด้วยด้วยนะครับ ครับ มุมมองตลาดหุ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ